สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กได้ไก่บ้านมาค่ะพ่อปู่ปุ๊กนะคะได้ส่งไก่มาให้นะคะ เป็นไก่บ้านค่ะ ปุ๊กจะมาทำไก่คั่วสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราต้องมีอะไรบ้าง เราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมไก่แล้วก็พวกเครื่องสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตำพริกแกงกันนะคะ พริกแห้งค่ะ ปุ๊กใช้ประมาณ สิบห้า เม็ดนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ตะไคร้นะคะ ข่าค่ะ กระเทียม หอมแดง เม็ดพริกไทยขาวนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ตำแค่ให้พอแหลกเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำพริกแกงของเราที่โขลกไว้เมื่อกี้นะคะ ลงมาผัดให้หอมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กลิ่นพริกแกงของเราตลบอบอวนครัวเลยค่ะ ปุ๊กก็จะใส่ไก่บ้านลงไปเลยนะคะ ตอนนี้นะ กลิ่นไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ เราก็จะเติมน้ำล้างครกนะคะ เอาแค่ท่วมไก่นะคะ ถ้าใครเผลอทิ้งน้ำล้างครกไปแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ เอาให้แค่ท่วมตัวไก่นะคะ แล้วปล่อยเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ไก่เขานุ่มหน่อยนะ ตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะปรุงรสนะคะ จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เพื่อนๆคงจะสังเกตนะทำไมปุ๊กชอบทำกับข้าวใส่เกลือ ปุ๊กไม่ค่อยใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ากับข้าวบางอย่างใส่น้ำปลามันจะมีกลิ่นคาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะตามต่อด้วย ผงปรุงรสค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสได้ตามใจชอบเลย ทำเองชอบรสไหนก็ปรุงแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้น้ำเขาหวดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็เริ่มหวดน้ำลงไปแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้ปุ๊กก็ทั้งจามทั้งฉุนไปกระจุยกระจายบ้านเลยค่ะ ปุ๊กก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมนะ แค่ใบมะกรูดยังไม่พอนะคะ ปุ๊กจะใส่ดอกกะเพราไปด้วยค่ะ กะเพราที่ปุ๊กจะใช้เป็นกะเพราแดงนะคะ เพราะว่ากะเพราแดงกลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ คั่วไก่บ้านของเรานะคะ รสชาติจะจัดจ้านมากค่ะ และไก่ของเราไม่เหนียวนะคะ เพราะว่าเราได้ ต้มไก่มาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็รวนเข้าไปสักพักหนึ่งค่ะ การที่เราใส่น้ำล้างครกเพิ่มเข้าไปนี่นะคะ จะทำให้ไก่เรานุ่มขึ้นนะ เพราะเขาจะได้ต้มได้ตุ๋นเขานิดนึง จะลดความเหนียวของไก่บ้านได้ค่ะ แต่ไก่บ้านที่ปุ๊กใช้เป็นไก่หนุ่มนะคะ เป็นไก่ของพ่อปู่ค่ะ พ่อปู่จัดมาให้นะคะ ฝากน้องๆมาให้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบรสจัดนะคะ กลัวเผ็ดไม่พอนะคะ ลูกโดดค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ กะเพราแดงหอมค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเลยนะคะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราไปแล้วไม่ต้องผัดนานนะ แค่ให้ใบกะเพราสลดก็ดับแก๊สได้เลยค่ะ ผัดนานเดี๋ยวใบกะเพราไม่หอมนะ เสร็จแล้วจ้า ดับแก๊สเลยจ้ะ หอมมาก หอมสมุนไพรค่ะ วิธีการทำก็อาจจะยุ่งยากเล็กน้อยนะคะ แต่ทำเองรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ